โคนันเดอะมูฟวี่8อีกหนึ่ง movie ที่ทำให้เห็นด้านที่เจ็บปวดและเข้มแข็งของรัน movie นี้เนี่ยเรื่องราวส่วนใหญ่จะอยู่บนเครื่องบิน ซึ่งเครื่องบินก็ดันเกิดคดีขึ้นทำให้กัปตันทั้งสองคนไม่สามารถขับเครื่องบินได้ และคนที่จะต้องนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินก็คือรันค่ะ ลงจอดในที่ที่ไม่ใช่สนามบิน และเครื่องบินก็ยังเสียหายอีกด้วย ที่สำคัญที่สุดคือรันไม่เคยขับเครื่องบินมาก่อน ทุกคนพอจะนึกถึงความกดดันของรันออกไหมคะสองมือที่ต้องแบกรับชีวิตของผู้โดยสารกี่สิบกี่ร้อยคน ชีวิตคนสำคัญทั้งคุณพ่อคุณแม่โคนัน เด็กๆแก๊งนักสืบเยาวชน ดรอาคาสะ รวมถึงโซโนโกะที่เป็นเพื่อนสนิท โคนันที่เห็นรันวิตกกังวลมากก็เลยใช้เสียงของชินิจิโทรมาหา เพื่อบอกว่ารันอะทำได้อยู่แล้ว แต่รันก็ตอบกลับไปว่าอย่าพูดเหมือนว่ามันง่ายขนาดนั้น สองมือนี้ต้องแบกชีวิตตั้งกี่ชีวิต เวลาสำคัญแบบนี้นายก็หายไปทุกที บทจะมาก็มามาหายหายพอบอกว่าจะกลับมาสุดท้ายก็ทิ้งฉันไปทุกที คือเราสงสารรันมากเลยค่ะ แล้วชินิจิเถียงไม่ได้สักคำนะ เพราะที่รันพูดมาทั้งหมดคือความจริง แต่สุดท้ายรันก็กลับมาฮึบตั้งสติได้อีกครั้ง จะบอกว่าตอนเอาเครื่องลงจอดรันนิ่งแล้วก็เท่มากๆ เป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆจริงๆค่ะ